เจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 18:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาตั้งอยู่บนถนนอยุธยาเสนาตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีช้างจากวังช้างอยุธยาแลนด์เพเนียจำนวน10 เชือกอายุเฉลี่ย 17-20 ปีต่อกันขนาด8 บัลลังก์มีเขตอำนาจตลอดท้องที่ทั้ง 16 อำเภอได้แก่อำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอท่าเรืออำเภอบ้านแพรกอำเภอซึ่งราคาทรัพย์สินข้อพิพาท
ก็มันโหดนะครับ
ที่ฟ้องไม่เกิน300,000
มันโหดไม่โหดนะครับน้องๆไม่เป็นละโม
ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยแพทย์ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้บริการดูแลประชาชนทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรด วันนี้เวลา 14:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
อุลตร้าเซเว่นอุลตร้าเซเว่น อุ้ย ไอ้
ณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
นี่กากใช่ไหมเนี่ยสรุป เฮ้ย
นครกรุงเทพมหานคร
แน่
ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อทรงมาร่วมพิธีในวันนี้
เซเว่นกูตายเพื่อน กูมันดีมั้งเพื่อน โอ้ยป้อมแตกโอ้โห
สำหรับพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพุทธลักษณะดังพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคภัยศิลปะไทยใหญ่ของรัฐฉานขนาดหน้าตัก
ไอ้เหี้ยป้อม กูแตก ฆ่าแล้วฆ่าคลิป
65 นิ้วเมื่อแล้วเสร็จนิกชนผู้สนใจร่วมบูชาและสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของมหาวิทยาลัย
มึงฝันไม่เหรอว่าตีป้อมกูอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีชุดเด่นพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณชนิดทองคำเงินและทองแดง
ฝันไม่ดีเพื่อน หวานไปเหอะ
โดยพระที่นั่งประดิษฐานอักษรพระนามาภิไธยสท
ครับ
ราชชนนีจังหวัดราชบุรี วันนี้เวลา 14:44 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวทววรขัตติยราชนารี
โอ้สิเพื่อน ตีมันเลยป้อมอ่ะ ไม่ต้องมาสนใจมันแค่ป้อม
เสด็จไปโรงเรียนโพธาวัฒนาเสรีตำบลคลองป่าทดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชนักวิจัยและเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์รวบรวมข้อมูลพื้นฐานของผู้ป่วยในจังหวัดราชบุรีเชิงลึกเพื่อนำไปวิเคราะห์ถึงปัญหาของรอยโรคโดยได้พระคนที่ทรงรับไว้ในพระอนุเคราะห์และส่งต่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งได้พระราชทานเงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นด้วย
ดีไอ้เฮียนี่เนี่ยชักเริ่มหมั่นไส้แล้ว เซเว่นดีไปเซเว่นลูก เพื่อนป้อมกู เกาะแล้วอย่าห้ามพี่นาง ห้ามพี่เมื่อไหร่ ตายคาตีนกูแน่นอนไอ้ขี้
จังหวัดราชบุรีเฝ้าและมีพระดำรัสพร้อมพระราชทานคำแนะนำสมาชิกอสวและพระราชทานแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ตีป้อมมาเลยเพื่อนเพื่อนไม่ต้องรออะไรมันหรอกเพื่อน
ถึง คนไข้นั้น
สมหน้าไอ้พวกบอท
ต้องมี จิตเมตตา ซึ่งโครงการเราจะ ล่ม เราต้อง รักคนไข้
โอเคครับ เจอใหม่คลิปหน้า
ให้เหมือนกับที่
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เรารัก